เรื่องมันมีอยู่ว่านะครับหลายๆคนเนี่ยมักจะถามผมนั่นแหละนะครับว่าอยากจะซื้อ iPhone สักเครื่องนึงเนี่ยจากที่ใช้ Android มาตลอดเนี่ยควรจะเริ่มเล่นที่ตัวไหนดีนะครับซึ่งผมก็ได้รับคำถามนี้มาอย่างที่บอกว่าหลายครั้งนะครับผมก็เอากลับไปคิดนะว่าเฮ้ยมันควรจะซื้อตัวไหนดีวะอะไรอย่างนี้นะครับจนผมคิดออกมาว่าเออว่ะ Android มันมีหลากหลายราคามันมีหลากหลายรุ่นนะครับถ้าจะให้ผมบอกว่าถ้าคุณใช้รุ่นนี้ไปซื้อรุ่นนั้นนะครับใช้รุ่นนั้นไปซื้อรุ่นนี้อะไรเงี้ยผมว่ามันน่าจะยากเกินไปเพราะว่า Android มันมีแบบโอ้โหเป็นสิบเป็นร้อยรุ่นนะครับมันยากที่จะบอกแบบนั้นนะครับแต่ว่าผมจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มแล้วกันให้มันแบบง่ายต่อการพูดในคลิปนี้นะครับกลุ่มแรกนะครับก็คือกลุ่มคนในระดับ entry level นะครับก็คือกลุ่มคนที่ใช้ Android นะครับในเรทราคา ห้าพัน บาทจนถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มคนที่มีงบประมาณจำกัดในการซื้อโทรศัพท์มือถือนะครับก็ผมจะให้อยู่ในกลุ่ม entry level ก็คือระดับแรกนะครับกลุ่มคนที่สองนะครับก็คือกลุ่มคนในระดับ mid range นะครับก็คือคนที่ใช้ Android ในเรทราคา หนึ่งหมื่น จนถึง สองหมื่น บาทก็จะจัดอยู่ในกลุ่มนี้นะครับแล้วก็กลุ่มคนที่สามนะครับก็คือกลุ่มคนที่ใช้โทรศัพท์ Android ในเรทราคา สองหมื่น บาทขึ้นไปนะครับนี่คือกลุ่มระดับ High End นะครับหรือว่าภาษาไทยก็เรียกง่ายว่านี่คือคนที่ใช้ Android ในระดับเรือธงนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มแบบนี้แล้วกันกับการที่จะไปซื้อ iPhone เครื่องแรกสักเครื่องหนึ่งนะครับเรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกก่อนเลยครับก็คือกลุ่มคนที่ใช้โทรศัพท์ Android ในเรทราคา ห้าพัน จนถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับแน่นอนว่าถ้าคุณใช้ Android ในกลุ่มนี้นะครับคุณก็จะได้เครื่องนะครับที่มีประสิทธิภาพที่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับคุณภาพของจอนะครับปัจจุบันก็เริ่มที่จะได้จอแบบ High Refresh Rate กันแล้วนะครับถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ใช่จอ โอ แอล อี ดี นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีในกลุ่ม Android ในเรทราคานี้นะครับคุณได้ ซี พี ยู ที่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับคุณได้กล้องหลักที่เพียงพอต่อการใช้งานเช่นเดียวกันนะครับแต่อาจจะมีกล้องรองนะครับอย่างเลนส์ Ultra Wide นะครับหรือเลนส์ macro ที่อาจจะยังไม่ได้มีคุณภาพที่ดีมากนักนะครับแล้วก็ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนช่วงระดับ แปดถึงเก้าพัน เนี่ยปัจจุบันก็เริ่มมี ห้าจี ให้เห็นแล้วกับทางฝั่งของ Android นะครับกลุ่มคนเหล่านี้นะครับที่เป็นกลุ่มคนในระดับเริ่มต้นหรือ entry level เนี่ยถ้าจะไปเล่น iPhone เครื่องแรกในชีวิตสักเครื่องนะผมแนะนำให้ซื้อ iPhone สิบเอ็ด มือสองนะครับเหตุผลว่าทำไมต้องเป็นมือสองก็เป็นเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าคุณซื้อ iPhone มือสองไปนะครับคุณลองก่อนถ้าคุณชอบก็ถือว่าโอเคถ้าคุณไม่ชอบคุณสามารถที่จะขายได้โดยที่จะไม่เจ็บตัวมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าคุณซื้อ iPhone สิบเอ็ด มือหนึ่งนะครับแน่นอนนะครับเครื่องมือหนึ่งมันอาจจะมีเครื่องค้างสต็อกขายอยู่ราวๆสัก หมื่นห้าหมื่นหกพัน อะไรเงี้ยถ้าคุณใช้แล้วไม่ชอบนะครับแน่นอนว่าคุณจะขาดทุน สี่ถึงห้าพัน บาทแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าคุณใช้มือสองนะครับแล้วเกิดไม่ชอบเนี่ยอย่างน้อยคุณอาจจะขาดทุน หนึ่งพัน หรืออาจจะเท่าทุนก็ได้นะครับผมแนะนำว่าให้ซื้อเครื่องมือสองไปลองก่อนสำหรับคนที่อยากจะใช้ iOS เป็นเครื่องแรกนะครับคำถามว่าเอ้าแล้วทำไมต้องเป็น iPhone สิบเอ็ด นะครับ เพราะว่า iPhone 11 เนี่ยแน่นอนว่ามันยังมีจอที่มีคุณภาพที่โอเคนะครับถ้าเทียบกับทางฝั่งของ Android ที่เป็นจอ แอล ซี ดี เหมือนกันในเรทราคาประมาณ ห้าพัน ถึง หมื่น นะครับแล้วก็ iPhone 11 เองนะครับยังมีชิป Apple เอ สิบสาม Bionic ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานนะครับถ้าเทียบกับ Android ในกลุ่มนั้นก็ต้องบอกว่ายังมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าแล้วก็มีการจัดการพลังงานที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันเลยนะครับข้อที่สามนะครับ iPhone 11 เนี่ยยังเป็น iPhone ที่มีกล้องหลักนะครับแล้วก็มีเลนส์ Ultra Wide ที่มีคุณภาพที่ดีนะครับรวมถึงทั้งภาพนิ่งและวิดีโอก็ใช้งานได้ดีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะครับ iPhone 11 ยังเป็นสมาร์ทโฟนที่มีแบตเตอรี่ที่อึดมากๆนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีชาร์จไวอะไรเหมือนกับ Android แต่ก็ผมเชื่อว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งานในระดับเริ่มต้นอย่างแน่นอนนะครับถ้าคนใช้ Android ในกลุ่ม Entry Level นะครับเครื่องละ แปดถึงเก้าพัน บาท แล้วบอกเฮ้ยมันมี ห้าจี นะถ้าผมไปใช้ iPhone 11 เนี่ยมันไม่มี ห้าจี มันจะแบบเป็นยังไงนะครับผมก็จะบอกว่าคุณก็ต้องมองไปที่ iPhone 12 แทนนะครับซึ่ง iPhone 12 ก็จะมีราคาที่สูงกว่า iPhone 11 อยู่ราวๆ สี่ถึงห้าพัน บาทเลยทีเดียวก็ลองชั่งน้ำหนักดูว่า ห้าจี นั้นสำคัญกับคุณหรือเปล่าถ้าสำคัญก็แนะนำให้อัปเกรดเป็น iPhone 12 นะครับทีนี้ครับเรามาถึงกลุ่มที่สองครับก็คือกลุ่มคนที่ใช้สมาร์ทโฟนในระดับ Mid Range จากทางฝั่ง Android นะครับสมาร์ทโฟนในกลุ่ม Mid Range ของทางฝั่ง Android เนี่ยแน่นอนว่าสเปคปัจจุบันนี้คือจัดเต็มกันมากๆนะครับการแข่งขันในตลาดระดับกลางเนี่ยถือว่าดุเดือดสุดๆนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วจนมาปีนี้ผมบอกเลยว่าดุเดือดแน่นอนสำหรับตลาดระดับกลางนะครับปัจจุบันนะครับ Android ในระดับกลางในระดับหมื่นกลางๆเนี่ยผมว่ามันมีสเปคที่เพียงพอต่อการใช้งานมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจอ โอ แอล อี ดี ที่มีคุณภาพดีนะครับได้จอ High Refresh Rate นะครับมี ซี พี ยู ที่แรงนะครับเพียงพอต่อการใช้งานนะครับบางตัวแรงมากนะเพราะใช้ชิป Snapdragon แปด Series ก็มีนะครับมีกล้องคุณภาพตัวหลักที่ดีมากๆนะครับมีกล้อง Ultra Wide ที่โอเคบางตัวก็ถือว่าเทพเลยก็มีเหมือนกันนะครับในระดับหมื่นกลางนะครับมี ห้าจี มีชาร์จเร็วคือมันครบทุกอย่างนะสมาร์ทโฟนระดับหมื่นกลางจากทางฝั่ง Android ในยุคปัจจุบันนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะไปใช้ iOS สักเครื่องล่ะนะควรจะเริ่มต้นที่ตัวไหนดีนะครับผมจะแนะนำนะว่าให้เริ่มต้นที่ iPhone 12 นะครับถามว่าเอ้า ทำไมต้องเป็น iPhone 12 นะครับ ก็เป็นเพราะว่าถ้าคุณไปเล่น iPhone 11 เนี่ย ผมมองว่าจอของ iPhone 11 เนี่ย มันสู้จอจากทางฝั่ง Android ในยุคปัจจุบันในระดับหมื่นกลางไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าคุณไปใช้เนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย panel ที่เป็นแบบ แอล ซี ดี มันอาจจะไม่ค่อยคมชัดนะ อะไรแบบนี้คุณอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะครับ ผมจึงแนะนำว่าให้คุณเริ่มต้นเล่นนะครับ iPhone 12 เป็นอย่างน้อยนะ ผมใช้คำว่าเป็นอย่างน้อยนะครับ ถ้าคุณมีงบประมาณถึงก็อาจจะไปมอง สิบสอง Pro นะครับ หรืออาจจะไปมองที่ iPhone สิบสาม Pro ไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าคุณมีงบประมาณถึงในกลุ่มนี้นะ เพราะว่าถ้าคุณไปเล่น iPhone ที่ต่ำกว่า iPhone 12 เนี่ย คุณจะหงุดหงิดแน่นอนนะครับ เพราะว่า Android ในเรทราคาหมื่นกลางยุคปัจจุบันทำได้ดีมากๆแล้วนะครับแล้วก็มาถึงกลุ่มที่สามครับ เป็นกลุ่มสุดท้ายครับ ก็คือกลุ่มคนในระดับ High End นั่นเองนะครับ กลุ่มคนที่ใช้เรือธงนะ ระดับ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ แน่นอนว่า Android ในราคา สองหมื่น กว่าบาทนี่จัดเต็มอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะจอเทพนะครับ ซี พี ยู เทพนะครับ กล้องดีทุกตัวนะครับ มีแบตเตอรี่ที่อึดชาร์จไวแบบโอ้โหสุดๆนะครับ บางตัวนี่ร้อยกว่าวัตต์อะไรเงี้ย แบบสิบกว่านาทีเต็ม ยี่สิบ นาทีเต็ม คือมันแบบ สุดยอดมากนะครับ รองรับ ห้าจี รองรับ Wi-Fi หก อี คือคือจัดเต็มทุกอย่างใน rate ราคา Android ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับคำถามคือถ้าคุณใช้ Android ใน rate ราคาประมาณ สองหมื่น กว่าบาทขึ้นไปเนี่ยคุณจะไปเริ่มต้น iPhone ตัวไหนดีใช่ไหมครับ ผมบอกเลยว่าง่ายมากๆนะครับ คุณก็มองไปเลยนะที่ iPhone สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max นะครับ หรือจะเป็น iPhone 14 Pro iPhone 14 Pro Max ก็ได้นะครับ แล้วแต่งบประมาณแล้วแต่ว่าคุณมีงบเท่าไหร่นะครับ แล้วก็การใช้งานมากน้อยเพียงใดนะครับ แต่ผมแนะนำว่าถ้าแค่เริ่มต้นนะอยากจะลอง iOS สักเครื่องเนี่ยลองหา iPhone สิบสาม Pro มือ สอง ลองเล่นดูก่อนนะครับว่าชอบในระบบ iOS หรือเปล่านะครับ ถ้าชอบก็โอเคใช้งานไปนะครับ อาจจะอัปเกรดไปเป็น iPhone 14 Pro หรืออาจจะใช้งานรอ iPhone 15 Pro ที่จะออกปลายปีนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้เป็นคำแนะนำจากผมนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมใช้คำว่าผมมาแชร์แล้วกันนะครับ ผมไม่ได้อยากจะมาบอกว่าเฮ้ยทุกคนไปซื้อตามนะหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าความคิดของผมมันเป็นเพียงแค่ข้อมูลที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆลองประกอบการตัดสินใจแค่นั้นนะครับ ไม่ได้ว่าชักจูงให้ไปซื้อ iPhone กันนะครับ อันนี้ย้ำอีกทีนะว่าไม่ได้ชักจูงคน Android ให้ไปใช้ iPhone นะครับ เป็นเพียงแค่มาตอบคอมเมนต์นะครับที่จะใช้ iPhone สักเครื่องเนี่ยควรเริ่มต้นตัวไหนนะครับ ผมแบ่งแยกออกเป็น สาม ประเภทหลักๆ ประมาณนี้นะครับ ส่วน iPhone ที่ผมไม่ได้กล่าวถึงนะครับ อย่าง iPhone สิบ นะครับ iPhone เท็น เอส เท็น เอส Max พวกนี้ถามว่า เฮ้ย แล้วมันไม่น่าเล่นแล้วหรอนะครับ ผมบอกเลยว่าในปี สองพันยี่สิบสาม แบบนี้นะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยอยากให้เล่น iPhone สิบ หรือ iPhone เท็น เอส เท็น เอส Max แล้วนะครับ เป็นเพราะว่าแน่นอนนี่คือปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ พวกนั้นน่ะมันออกมานานมากแล้วนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะมันก็เริ่มที่จะเสื่อมกันไปหมดแล้วนะครับ ถ้ามองถึงในยุคปัจจุบันแบบนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของ ซี พี ยู เอง เรื่องของจอภาพเอง ผมรู้สึกว่ามันยังคงเป็นรอง Android ใน rate ราคาหมื่นกลางแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอย่างน้อยๆนะ ใครที่ใช้ Android ในระดับเริ่มต้นก็ซื้อ iPhone 11 นะครับ Android ระดับกลางก็ซื้อ iPhone 12 เป็นอย่างน้อยนะครับ Android ที่ใช้เป็นแบบเรือธงก็ซื้อ iPhone สิบสาม Pro เป็นอย่างน้อยนะครับ ผมแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับ ในประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ หรือกด Subscribe กับ Channel Thamtamjai ด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมรู้ผมจะมาตอบให้นะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เชียร์